ศิลปินทางด้านจิตรกรรม ปาโบล ปิกัสโซ ปิกัสโซ เป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งศิลปะสมัยใหม่ เกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ผลงานของปิกัสโซมีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงตามห้วงเวลาในช่วงชีวิตและแนวคิดในการสร้างสรรค์ ช่วงแรกเรียกว่ายุคสีน้ำเงิน ใช้สีฟ้ากับฟ้าอมเขียวเป็นหลัก ภาพออกมาในโทนหม่นหมอง เศร้าซึม ถัดมาเป็นยุคสีชมพู ภาพจะมีสีสันสดใสมากขึ้นด้วยสีส้มและสีชมพู ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ปิกัสโซได้เปลี่ยนสไตล์ด้วยการเขียนภาพ Les Demoiselles d'Avignon ที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะแอฟริกา ซึ่งนำไปสู่การสร้างสรรค์งานศิลปะสมัยใหม่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ปิกัสโซได้เขียนภาพเขียนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเขาคือ กาเนกา ซึ่งนำเสนอภาพสัญลักษณ์ที่สะท้อนความโหดร้ายและความเจ็บปวดความทุกข์ทรมาน ผลพวงจากสงคราม ปิกัสโซเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยวัย เก้าสิบเอ็ด ปี ฝากผลงานอันทรงคุณค่าให้โลกได้ชื่นชมด้วยภาพเขียนกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ภาพ และงานศิลปะอื่นอีกมากมาย ศิลปะทางด้านประติมากรรม จิอันโลเรนโซ แบร์นินี เป็นประติมากรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ สิบเจ็ด และยังเป็นสถาปนิกที่โดดเด่นที่สุดอย่างยิ่งอีกด้วย เขาคือผู้สร้างและพัฒนางานประติมากรรมสไตล์บาโรกที่ดูมีชีวิตชีวาด้วยท่วงท่าและการแสดงอารมณ์ที่สมจริง แบร์นินีมีผลงานประติมากรรมชั้นยอดจำนวนมาก ทำให้เขากลายเป็นประติมากรและสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเขา และได้รับฉายาไมเคิลแองเจโลแห่งศตวรรษที่ สิบเจ็ด ศิลปินทางด้านภาพพิมพ์ ศาสตราจารย์ประหยัดพงษ์ดำ ศาสตราจารย์เกียรติคุณประหยัดพงษ์ดำ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่จังหวัดสิงห์บุรี มีความสนใจในศิลปะมาตั้งแต่วัยเยาว์ ท่านได้รับการบรรจุเป็นอาจารย์ประจำที่มหาวิทยาลัยศิลปากร และได้สอบชิงทุนไปศึกษาศิลปะที่ประเทศอิตาลี ท่านได้เป็นกรรมการการตัดสินการประกวดศิลปกรรมที่สถาบันต่างๆ และได้เกษียณอายุราชการเมื่อ พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด และเสียชีวิตในวันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด